นี่ครับแล้วก็ ถึงขั้นตอนใส่ฝาสูบนะครับของเครื่อง สาม ดี แอล นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาเกณฑ์ฝาสูบมาใส่ครับผม แล้วก็ สังเกตดูว่าผมเปลี่ยนได้เปลี่ยนลูกสูบหมดเลยทั้งสามลูกนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้เขาไม่แยกลูกสูบขายนะครับเขาจะขายเป็นชุด ตัวนี้ นี่ครับ สูบสามนะครับ มันแหวนหัก
ช้าช้าหมุนช้าช้า
แหวนหัก ครับผม นี่ครับสูบสามได้แหวนแหวนมันได้หักนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ต้องไปเช็คหัวฉีดด้วยนะครับเพราะว่า ผมสงสัยว่าหัวฉีดมันจะฉีดน้ำมันเยอะเกินไป ทำให้มันร้อนนะครับ ทำให้มันร้อนแล้วก็ ทำให้แหวนมันหักนะครับ แล้วก็ผมว่าจะเปลี่ยนลูกเดียวนะครับลูกของลูกค้า มันเสียแค่ลูกเดียวนะครับ แต่ ทางร้านอะไรเขาไม่ขายต้องขายยกชุดผมต้องซื้อมาสี่ลูกเลยนะครับแล้วก็เหลือลูก ผมก็ต้องจัดการไปเช็คหัวฉีดนะครับ หัวฉีด ต้องเอาหัวฉีดไปเช็คดูนะครับเพราะว่ามันมีคราบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ประเก็นฝาสูบก่อนนะครับ เช็คดูนะครับประเก็นฝาสูบ ก่อนจะใส่เราต้องเทียบดูก่อนนะครับ ว่าถูกไม่ถูกนะครับตรงนี้มันอยู่ด้านนี้นะครับ เช็ค ดูน้ำดูน้ำมันให้ดีนะครับนี่ โอเคครับผมรูน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับรูน้ำมันนะครับ ครับ ก็จะ นี่ผมว่าจะทาเล็กนะครับ ปกติไม่ทาก็ได้นะครับ อือหือ ตัวนี้ ผมจะทาแต่เพาะตรงนี้นะครับ ตรงอื่นผมจะไม่ทานะครับผมจะทาแค่ร่องน้ำมันอย่างเดียว อืม น่าจะไม่มีแล้ว ทาเฉพาะ ร่องน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เงินผมจะไม่ทานะครับ อืม นี่ครับใส่เลยครับปั๊บ ปั๊บเล็ก มันก็สามารถใส่ไปคนเดียวได้เลยครับ อ่า จะเอาด้านหน้าออกนะครับ ดูก่อนแป๊บนะ โอเค สะอาดนะครับ อืมโอเคครับ กรึบเลย ใส่น็อตนะครับ ฝาสูบ ถึงจะเป็นสิบสองเหลี่ยม เบอร์สิบสอง นะครับ อันนี้ครับ เป็น น่าจะเป็นเกียร์หนึ่งจุดห้านะครับ
เอาอะไร แกจะถามอะไรหรือเปล่า แกจะถามอะไรหรือ
นี่ครับขันน็อตซ้ายขวาซ้ายขวาครับตัวนี้มันแค่แปดตัวเองครับ น็อตฝาสูบ ไม่เยอะนะครับเพราะมันเป็นสามสูบ สามทีดีครับ เลยครับตัวนี้
ไป
โอเค จับไปนะ นี่ครับ จับที่ จับจับ จับไป ยากหน่อยนะครับเพราะว่า นี่มีจังหวะ
เอาต้องจับข้างหน้าด้วยมั้ง
นี่ก็จะเป็นน็อตสี่ตัว จับครับ อืม อัดดีจับไว้ ยากอยู่นะครับ ไม่มีจังหวะนะครับ ยากครับ จับเดี๋ยวที่หนึ่ง แล้วเราจะมาใส่ ระบบ ลูกปั๊มนะครับลูกปั๊มโซล่าตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มโซล่า ตัวนี้จะเป็นควบคุมตัวต่อตัวนะครับ เป็น ลูกปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็เรียกลูกปั๊มตัวต่อตัวนะครับของ เครื่องนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นลูกปั๊ม เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็น ดูมัน ตัวนี้เป็นลูกที่สามนะครับลูกที่สามคือสูบที่สามนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวต้องการ ใส่ น้ำมันนะครับอยู่ที่ roller นะครับนี่หยดไปหน่อยหนึ่ง เพื่อกัน นี่ครับใส่ก็ประมาณนี้ นี่จะมันมีตัวนี้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมี นี่ครับลูกปั๊มเห็นไหมครับมันจะมี นี่ มันจะเงี่ยงอยู่ตรงนี้เราต้องเอาตัวนี้
แพ้ด้วย
นี่ตัวนี้ครับใส่ลงในตรงล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงล็อก จะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปประมาณนี้ เราต้องใส่ต้องมาใส่ด้วย นี่ครับ นี่ นี่ตรงนี้ละ นี่ครับมันจะลงด้านด้านในครับ นี่ครับจะมองเห็นหรือเปล่านี่ครับ มองเห็นไหม นี่ครับ จะมืดนะครับ อ๋อน่าจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดนะครับ มันมืดเกินไปครับเพราะว่าใช้กล้องได้นะครับ จะดูด้านในนะครับมันก็จะมาตกร่อง ตกร่องตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับจะมองเห็น นี่ครับมันจะตกร่องตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยจะตกร่องแต่มันจะมืดหน่อยตัวนี้น่าจะเห็นนะครับตัวที่สองเนี่ย ตัวนี้ประเก็นตัวนี้นะครับ อ่า เราต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับ จะทำให้ปั๊มอ่อนนะครับฉีด ฉีดน้ำมันน้อยนะครับแต่ถ้าไม่ไม่ไม่ลองเลย กดลง เยอะเกินไปปั๊มแก่ตัวนี้อาจจะไหม้ได้หรือจะเสียเลยนะครับลูกกลิ้งตัวนี้ครับ เนี่ยนะครับที่มันมีแผ่นปรับนะครับที่เขาปรับไว้นะครับ นี่ครับแผ่นปรับสังเกตได้ครับถ้าว่า อ่าลองเยอะเกินไปฟันจะขาวครับ ทีนี้ถ้าไม่ลองเลยก็อาจจะทำให้ฟันดำฟันดำเสร็จก็ทำอาจจะรุนเลือของท่านไหม้ได้นะครับ นี่ นะครับนี่ก็คือการกดลงเดี๋ยว จะกดลงนะครับนี่ไม่ต้องตกใจ เอาพี่เจ๊กดลงหน่อยนึงกดลงดิ กดลงได้ไหม กดลงไป กดลงได้ไหม ถ้ากดไม่ได้ต้องหมุน อ่า นี่เออตัวนี้มันต้องกดลงครับเพราะว่ามันอยู่ในการจุดระเบิดนะครับ จุดระเบิด อ่า จะใส่น็อตสองตัวนะครับ ใส่เข้าไป นี่ มันก็จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เราจะหมุนลงไป หมุนก็พยายามจะหมุนต้องทะแยงนะครับนี่ ให้มันลงปั๊มลงไปพร้อมกันนะครับเพราะว่ามันจะมีเบ้าของมันนะครับ ถ้าเราไม่ให้มันลงพร้อมกันอาจจะทำให้ลูก ลูกปั๊มกินข้างนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับนี่เรามาใส่เวลาเราใส่ดูครับ นี่ ใส่ตัวนี้นะครับให้อยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับให้มาอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็ต้องใส่แบบตะแคงนะครับ แคงลงอืม ครับกดลงแล้วนะครับต้องอยู่ด้านล่างครับอยู่ด้านบน แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยดู จะใส่เข้าไปเลย ตัวนี้เราก็จะมาใส่ความวาล์วครับ ต้องต้องดูดีๆนะครับเพราะถ้าตกแล้วจะไม่เข้าเบา ตะเกียบเราจะคดได้นะครับ พวกเจนมาเหมือนกันครับเราต้องดู ต้องดูทุกช่องนะครับ อืม อืม อ่ะเอาเรื่องเย็น ได้ เป็นบอกความว่าวอ่ะ มีบอกว่าวอยู่ ไม่น่าจะใช่นะ อ่า ทำนะครับ อืม ทำทำนี้ก็ได้ มัน นะครับ โอเคครับเรียบร้อย ไอ้นี่ก็จะตั้งแคบกว่าครับ นี่ ล็อกตัวนี้ไม่ได้ ไอ้ประตู เออ
นี่เมื่อวานไปถามเขาเขาอยากได้อย่างนั้น
นี่ อืม อ๋อไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร
ไม่แต่แล้วทำไปแล้วทำเลย
บอกตาไปนี่เลย ไม่มาแต่ช้าเลย อืมตัวนี้ก็จะยากนะเพราะว่า เราไม่มีตัวเบอร์สิบแองนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ขันนะครับ แรงตัวนี้ก็จะ ประมาณนี้ นะครับ ครับโอเคครับ ตั้งง่ายนะครับมันจะยากหน่อย ไอเสียนะครับ ตัวนี้ มาหมุนให้ได้มา ครับ ครับโอเคแล้วก็มาไอเสียนะครับ ซึ่งสามารถวิ่งได้นะครับ แตกต่อแตก นี่วิ่งได้แต่ว่าเราทำงานนะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไอดี
อย่างโซ่พวกนี้นะมันไม่มีน้ำมันเครื่องออก ก็แปลว่าอันนี้ก็ต้องจ่ายน้ำมัน
อืม มันยาก นะครับ อืม
แปลว่าทางนี้ก็รั่วไม่ได้ ต่อน้ำด้วยอ่ะ เว้ยนั่นเป็นเด็ก โอ้ถ้าชมโดนชนแล้วเครื่องมันเรียบร้อย
ครับนี่ก็
ได้ยังกันไม่ได้ต้องรอฟ้าหนาอย่างเดียว ต้องรอฟ้าหนาเนี่ย อันนอกไม่ได้เลย
อืม
ถอดออก
นี่ครับ ต่อไปจะหมุน จะบีบ เสียครับ โอเคครับ ก็ขอจบจบคลิปก่อนนะครับ เพราะอากาศมันร้อนนะครับ แดดส่องมาเยอะแล้วตอนนี้ร้อนมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์อูช่างหนึ่งด้วยครับ ขอบคุณครับ